สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ Superior Mate เข้ามาใหม่นะครับ Keita Keita อืม Zahara โอ้ marine นักรบทางทะเลเลย มีเสือดำด้วยนะ โอ้กระดิกหูนิดนึงไม่โห่ว่า <laughs> ไม่มีเสียง
You can call me the greatest sailor.
เออ เอาเสียงเสียงใช้เสียง maid แบบเดิมๆอยู่ ก็ภาษาของ Keita ที่ใช้คือภาษาแมนดี น่าจะเป็นทางแอฟริกานะฮะ เลเวลห้าภาษาบันตูเลเวลสามครับ มาดูประวัติของเธอสักเล็กน้อย ชีวประวัติเป็นนักรบหญิงดาโฮมี่ที่ร่วมรบกับแบล็คแพนเตอร์นะเสือดำในสนามรบเลย โอ้แบล็คแพนเตอร์หญิงหรือเปล่าเนี่ย เธอชนะการต่อสู้ทุกครั้งในขณะที่รับราชการในหน่วยรบพิเศษที่ประกอบด้วยหญิงล้วนว้าอืมเป็นอย่างนี้เนี่ย เธอได้รับการมองจากกองพันว่าเป็นบุคลากรทางจิตวิญญาณที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จนอกเหนือจากการเป็นทหารเออแบล็คแพนเตอร์หญิงเอาหัวอย่างนี้นะอืมดูเอฟเฟกต์กันครับอ่า Natural Effect ด้านดี Eden Female Warrior เพิ่มการโจมตีด้วยดาบแบบ Critical ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ Job Effect เพิ่มแบบ Critical หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบหก อืม เพิ่มโจมตีแบบ Critical แบบการฟันดาบนะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อ่า เพิ่มความเสียหายจาก Critical ด้วยการฟันดาบ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อืม เพิ่มพลังการฟันดาบขึ้นอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย เอ่อ Attack มาดู Character Effect ไม่สนใจการป้องกันการฟันดาบเลเวลหนึ่งนะครับ มีด้านค้าขายติดมาด้วย เพิ่มจำนวนเวลาซื้อพวกโลหะขึ้นอีก ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีอะไร ลดค่า mobility ที่จะต้องเคลื่อนไหว มีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดค่า mobility ที่จะใช้ลง ยี่สิบห้า อ่อน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเคลื่อนไหว เพิ่มความเสียหายจากเจ้าการฟันดาบเลเวลสองนะครับ มีโอกาส สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มอีก หกสิบเอ็ด หน่วย เออ แต่เลเวล เก้าสิบ นะ potential ดูสิ เอาที่มันดูดีหน่อย เพิ่ม Melee Attack ขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เออ พลังฟันดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ในนี้ไม่สนใจความเสียหายที่เกิดจากการฟันดาบนะครับ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ในเกตได้เลย อันนี้ก็ฟันแล้วเกิด Confuse Level Level หนึ่งเองนะ โอเค ฟันแล้วเกิด Confuse Level หนึ่ง อันนี้ ฟันเป็นกลุ่ม Level สอง อืม น่าสนใจ ฟันเป็นกลุ่มนี้มีประโยชน์จะได้จัดการสักทีเดียวเลยนะ ทั้งกลุ่มเลย รุนแรงนะครับ ฟันเป็นกลุ่ม ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาสู้กันตัวต่อตัวก็บังคับให้หยุดได้ มาดูรูปเต็มตัวหน่อย โอ้ artwork สวยงามนะ เสือนิ่งๆไปหน่อย หูกระดิกนิดเดียวเอง อ่า หูกระดิกนิดหน่อย <laughs> โอเค ถือว่า artwork ใช้ได้นะ เออ ดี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 งาม
You can call me the greatest sailor.
เสียงยังเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็มารีวิวให้ชมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ